สวัสดีครับ FC น้ำหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้นนะฮะ วันนี้วันที่ 5 กุมภานะฮะ เริ่มร้อนแล้วนะครับ 5 กุมภา 68 นะฮะ กรีด 1 พัก 2 นะ กรีด 1 พัก 1 พัก 2 แล้วแต่อารมณ์คนกรีดนะฮะ นี่มาดูว่าเราใส่ขี้วัวยังไงนะครับ ขี้วัวแห้งๆเลยนะ ใส่อย่างนี้เลยตามร่อง วางเป็นจุดๆไปเลยนะครับ ใส่ไม่เยอะหรอกครับ พอประมาณอย่างนี้แหละ เทๆกระสอบราดๆลงไปตามร่องนะครับ ขี้วัวแห้งๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ขี้วัวต้องเป็นขี้วัวแห้งๆถึงจะดีนะฮะ มีปลวกอย่างนี้ยิ่งดีนะฮะ ไม่รู้มาจากไหนปลวกใช่ไหม ย่อยสลายให้เรา ปลวกอยู่ในสวนยางนี่แหละครับ เอามาวางปุ๊บปลวกมาปั๊บเลยนะฮะ ฝนนี้นะฮะ มันรากมันก็จะมากินเต็มหมดเลยอย่างเงี้ย รากคุมเนี่ย ถ้าใครเคยใส่ขี้วัวขี้ไก่ก็จะรู้นะฮะ มันจะมากินทุกอนู แม้กระทั่งใบไม้เนี่ย เกลี้ยงนะครับ ถ้าจุลินทรีย์เยอะๆในสวนเราเนี่ย มันก็จะหายย่อยสลายแป๊บเดียวใบบงใบไม้เนี่ย ตรงขี้ที่เป็นก้อนขี้วัวเนี่ยก็จะมีแต่รากมันมากิน เดี๋ยวมันมาหากินเองนะฮะ ใส่รอฝนได้เลยครับ ตัวนี้หน้าแล้งๆมันเข้าง่าย ไม่ใช่ไปใส่ช่วงหน้าฝนนะมันเข้าลำบาก เทกระสอบได้เลย ถ้ามีกระสอบนะครับสำหรับขี้วัวนะครับ สวนยางเนี่ยมืดแล้วฮะ ดูดิ ยังแดดอยู่นะ หมายมืดหมายถึงว่าใบดกดำมากเลยนะครับ อีกสักอาทิตย์หนึ่งดูไม่เป็น ภาษาอีสานเบิ้งบ่เป็นครับ เบิ้งโลดภาษาอีสาน ดูสภาพต้นยางของผมดินะ ก็ยังมีน้ำยางให้กรีดอยู่นะ กรีดไปจนกว่ามันจะไม่ค่อยออกแล้วครับ FC มันไม่ออก มันร้อนแต่มันก็ไม่ออก เดี๋ยวลูกน้องเราเขาก็จะหยุดกรีดเอง เราจะไปบอกให้เขาหยุดนะครับ แล้วแต่อารมณ์เขาไปเลยนะฮะ ศิลปินน่ะ ลูกน้องเรา ขอให้กรีด แล้วก็พ่นน้ำหมักให้เรา แค่นี้แหละครับ ขอแค่นี้แหละครับ กรีดบาดช่างมัน มีน้ำหมักตัวช่วยอยู่แล้วนะฮะ คือที่มันกรีดบาดช่างมันก็คือว่าลูกน้องเราใหม่ด้วยของผมนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเปลือกสองนะ มันบาดอยู่แล้วเปลือกบางด้วย เปลือกเก่าที่มันไม่ได้หนาอะไรมาก มันบางเห็นไหม ก็จะบาดอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวสักหน่อยแล้วก็มาหาจุดกรีดเอาก็ได้เนี่ยแถวเนี้ย ผมไม่ซีเรียสหรอกครับ เราอย่าไปซีเรียสมาก เดี๋ยวเครียดเปล่าๆ ขอให้มันมีน้ำยางนะครับ คือขอให้ในเนี้ยบริเวณเนี้ยนะครับ มันมีน้ำยาง แล้วเราหาวิธีเอาน้ำยางออกมาได้นะ ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ว่าไม่มีหน้ากรีด แต่ข้างในมีน้ำยางแล้วเราทำไง บอกเลยก็ได้นะครับ ผมเล็งไว้แล้วนะครับ อย่างเงี้ยมันไม่บางต้นนะครับ ในอนาคต ผมจะเจาะนะเจาะแล้วก็อัดแก๊สนะครับเอทิลีนนะครับ เพราะว่ามันกรีดไม่ได้ไงถ้าสมมติมันไม่มีแผลกรีดจริง ๆ นะครับ พอดีได้ไขปัญหากับ FC ถามมาแล้วคุยกันหลาย ๆ ท่านนะครับ ถ้าไม่อาจารย์ถ้าไม่มีหน้ากรีดทำไง เจาะเลยครับ เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ยังกรีดได้ใช่ไหมถ้าไม่มีบางต้นเนี่ย มันตะปูดออกมาเหมือนเนื้องอกคนเป็นมะเร็งอย่างเงี้ย ก็จำเป็นต้องเจาะอัดแก๊สที่มันจะเป็นหลอดนะหลอดออกมาอย่างเงี้ยสบายเลยครับ ไม่ต้องไปซีเรียสแล้วครับ หน้ากรีดไม่มีที่โค่นๆกันอยู่มันไม่เกี่ยวกับหน้ากรีดไม่มีหรอกครับ โค่นเพราะมันไม่มีน้ำยางครับ FC ถ้ามันมีน้ำยางอ่ะเราหาวิธีเอาออกมาได้หมดนะฮะนี่ดูขี้ไก่เอ้ยขี้วัวขี้วัวขี้วัวคอกของผมนะเลิกเลี้ยงแล้วเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวยางมัน เดี๋ยวมันก็มากินเองแหละนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นเนื้อไม้เห็นไหมครับ FC เดี๋ยวมันก็ปิดฮะ ปิดตรงเนี้ย ตรงที่เนื้อขึ้นมาใหม่มีน้ำยางเยอะด้วยแหละ อย่าลืมนะครับ หน้าฝนเนี่ยจัดเต็มไปเลยใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับหยินกับหยางนะครับ ปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยคอกมันคือหยินกับหยางนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ปุ๋ยเคมีเนี่ยใส่ไร่ละกระสอบครึ่งไปเลยนะครับ ถ้ายางอายุ10กว่าปีขึ้นไปนะครับ ถ้าอยากได้ผลผลิตเยอะนะฮะมันให้มันกินหลาย ๆ ครั้งไม่ใช่ใส่ครั้งเดียวกระสอบครึ่งนะครับ แบ่งใส่ครั้งละครึ่งกระสอบนะ3ครั้งนะครับ ต้นฝนกลางฝนปลายฝนนะฮะต่อไร่นะฮะแล้วอย่าลืมปีต่อไปก็เพิ่มขึ้นทีละ10%นะฮะอย่างที่ย้ำหลาย ๆ คลิปนะครับ การไม่ใช่ปีนี้ใส่เท่านี้ใส่10กระสอบ ปีหน้าก็10กระสอบ ปีต่อไปก็10กระสอบไม่เอานะครับ ไม่เอานะครับ เพิ่มขึ้นทีละ10%ยกตัวอย่าง ปีนี้10กระสอบ ปีหน้า11กระสอบ ปีต่อไป12กระสอบนะครับ เดี๋ยวต้นนี้มันไม่มีหน้ากรีดนะต่อไป เราก็จะคาดว่านะเราก็สมมติไม่มีจริงๆนะแต่มันมีแน่ๆแหละผมว่ามันเดี๋ยวมันก็สร้างเนื้อไม้แต่สมมติไม่มีจริงๆเราเจาะอัดแก๊สเลยสมมติเฉยๆแต่ผมคิดว่านะเดี๋ยวมันก็จะสร้างเนื้อไม้ถ้ายางเราเยอะเรากรีดไม่ต้องยาวหรอกเอาแค่นี้คืบหนึ่งแค่นี้แค่นี้ถ้าน้ำยางเราอย่างต้นเนี้ยมันอ้วนพีอย่างเงี้ยโอ้กรีดแล้วก็สร้างใหม่นะต้นใหญ่อย่างเงี้ยสุดยอดเลยแหละขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ